สวัสดีครับท่านผู้ชมครับฝ่าย channel ชัยมงคลนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมารับชมการเปิดราคานะครับ เช่นเคยนะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับ ID Line ครับ 0989880053 นะครับ ท่านที่อยู่ในเขตอุทัยธานีนะครับ นครสวรรค์นะครับ สนใจถ่ายคลิป ก็ add ไลน์เข้ามานะครับ ถ่ายให้ฟรีครับ วันนี้เปิดหนึ่งแม่นะครับหนึ่งแม่มีลูกติดแล้วก็มีตะกอเพศผู้ตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าคอกนี้โอ้โหมีสวยๆเยอะเลยนะครับเนี่ย
โน่นโน่นไปซะแล้ว
เดี๋ยวมาทางนี้นะครับ
จะ
ยืนจับสะพายนะครับ
จะไปไล่ตัวนั้นมาให้ดูซะหน่อย
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวจับสะพายมานี่ก่อนเราเปิดแม่นี้เนาะ
พอไปแล้ว
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับรบกวนแนะนำตัวหน่อยครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อบอกแกชื่อแก
ชื่อสาว
อยู่หมู่ไหนครับ
หมู่7
หมู่เจ็ด
หมู่นี้ชื่อหมู่บ้านอะไรนะ
หนองน้ำ
หมู่เจ็ดหนองน้ำใส
หมู่7 หนองน้ำใส
บ้านหนองน้ำใสเนาะตำบล
ครับ หัวท้องนาง
พวงสองนา
พวงสองนางนะครับ สว่างอารมณ์เนาะ
ครับ
อุทัยธานีนะครับ วันนี้จะเปิดแม่นี้แม่นี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่ออีคูณ
ชื่อคูณนะครับ
ชื่อดอกคูณ <laughs> จ้า
มีลูกติดตัวหนึ่งใช่ไหม
ครับได้ลูกมาแล้ว
จะทำมาใกล้เดี๋ยวมันจะไปใหญ่เดี๋ยวมัน
นั่นลูกมาตัวนั้นแหละ
ลูกตัวโน้นอ่ะ
ตัวนั้นเลย
อ๋อลูกตัวข้างบนเนี่ยนะ
ครับครับได้
จ้าจ้าจ้า
เป็นเพศผู้นะครับ ลูกอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
คงได้ขวบเลยนะ
ขวบกว่า
อ๋อ
ได้ขวบ
อยู่ในท้องแม่มีไหม
มีจ้ะ
อ๋อมีกี่เดือนครับเนี่ย
ก็ไม่รู้นะทับตั้งก็ก่อนปีใหม่นะ
ทับก่อนปีใหม่เนาะ
2-3 เดือนแล้ว
โอ้คงประมาณนั้นนะสัก
สัก
2-3 เดือนได้วะ
2-3 เดือนได้เนาะ
จ้ะ
ส่วนสูงวัดเมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะ
135จ้ะ
135นะครับ
จ้ะ
อยู่ในท้องประมาณ3 เดือนนะครับ มีลูกเป็นเพศผู้ คือตัวนี้ครับ
จ้ะ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่กับลูกเนี่ย
บอกไว้แสนจ้ะ
บอกไว้100,000นะครับ
จ้ะ
ท้ายก็ดีนะครับ มีนมอยู่4 เต้า3 หรือ 4 4 เต้า 4 เต้านะครับ มีนมอยู่4 เต้านะครับ
สามไม่ได้
เอาบางตัวมี2นะ
เหรอ
แปลกจริงบางตัวมี2 เต้า
ก็เขาลงเฟซกันแล้ว
เหรอ
<laughs> ลูกนะครับ ลูกตัวนี้คือเป็นเพศผู้นะครับ
จ้ะ
ตัวนี้คือลูกของเขาอยู่ในท้อง3 เดือน พ่อในทับไว้ครับเนี่ย
พ่อของน้องจ้ะ
ของน้อง
ไปยืมมาทับใช่ไหม
จ้ะ
เขาพ่อนะครับ
สูงไหมพ่อตัวใหญ่ไหม
โอ้โหพ่อมันที่บ้านเขาว่าขายไปแม่มันนะ14,000-15,000น่ะ ลูกมันนะลูกไอ้ตัวเนี้ยฉันก็เลยเห็นพันธุ์เขาดีไง
อ๋อ เหรอ
ไปเอาเข้ามา
ตัวใหญ่ไหมพ่อ
ใหญ่
เหรอ
ไม่ได้ถ่ายรูปไว้ตั้งสิ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจับสะพายไว้เลยครับเดี๋ยวผมจะถ่ายใกล้ๆหน่อย
มันจะไป
อย่าลูกอย่า
อะสิ
มันไม่ไปหรอกจับไว้อย่าลูกอย่า
จอ
อัตลักษณ์นะครับ มีอ่องชัดเจนอยู่1 อ่องนะครับ2 อ่องอยู่ข้างบนก็ มีตาแต้มอยู่นะครับตาแต้มแต้มจ้ำมีอยู่แม่นี้ให้ลูกประมาณกี่ตัวแล้วเดาออกไหมครับเนี่ย
ก็เนี่ยพี่มันก็ตัวเนี้ย คงจะสองตัวสามตัวแล้วมั้งเนาะพี่จินเนาะ
สองตัว สองตัวแหละสองตัว
เออเนี่ยก็พี่มันเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยพี่มันอะ
พี่คือตัวแรกเนาะ
จ้ะตัวแม่มันนั่นน่ะอีตัว
แล้วก็ตัวน้อง
อีตัวนางน่ะ
อ๋อแล้วก็อยู่ในท้องอีก
จ้ะ
ก็ประมาณ3 ตัว
จ้ะ
3 ตัวแล้ว
รวมท้องแน่แล้วทมกลางนั้น
อ่า
แต่ท้องแน่นอนนะครับพ่อคุมฝูงทับไว้100,000 บาทนะครับแม่นี้ชื่ออะไรนะ
ชื่อดอกคูณ
ชื่อดอกคูณนะครับ
ชื่อคูณเรียกมันนี่คูณเอ้ยเดี๋ยวจะลูก
มาชื่อดอกคูณ ยาลูกยา
เดี๋ยวลูก ไม่เอาลูกไม่เอา
นี่คือลูกชายนะครับ ลูกชายไอ้พวกนี้คือแม่สาวหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
จ้ะ
สาวไหมเนี่ย
จ้ะพี่มันนะตัวแรกอ่ะ
นะ
จ้ะ
ตัวนี้เป็นลูกตัวแรกของแม่คูณนะครับ
จ้ะจ้ะ
แล้วก็ตัวนี้เป็นลูกตัวที่สองเนาะ
จ้ะ
แล้วอยู่ในท้องนะครับเป็นตัวที่สาม
ตอนที่ซื้อมานะตัวแต่มันก็มีแค่เนี้ย ซื้อเข้ามา
เดี๋ยวจะพาดูทางท้ายนะครับ แข้งขาดีนะครับ แข้งขาเล็บ ดี ยาวลูกยาวยาว ท้าย นี่นะครับ โอ้โหรังนมดีครับ รังนมใหญ่ดีนะมีนมอยู่สี่เต้า หางไม่ดอกนะครับหางไม่ดอก
อยู่นี่อยู่ไหนอ๋อ ไปไหนเนี่ยไหนที่ตัวนั้นน่ะ เห็นคนแปลกไม่ได้เลยนะ
ยาลูกยายาโอ้แม่อันนี้เป็นเพศผู้เพศเมียนี่
เพศเมียจ้ะ
โอ้โหตัวนี้นะครับเป็นเพศเมีย สวยครับตัวนี้สวย
นี่ผสมไอ้กาวเจริญไปเลยนะ
ไหน
นั่นแหละ
อยู่ในท้องเขาเลยนะ
เนี่ยเพิ่งทับไปได้เดือน
ผสมก้าวเจริญไปแล้ว
ก็แปด นะ แปด
ถ้าเปิดเท่าไหร่แม่เนี้ย
ฮะ
ถ้าเปิดเท่าไหร่
อันเนี้ย
ครับ
หลายบาทอยู่
ประมาณเท่าไหร่อ่ะ <laughs> ลองบอกที่เผื่อมีคนชอบเขาซื้ออยู่นะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนก็ไม่รู้แล้วเราไม่ขายให้เขาด่าเราดิ
ถ้าได้ราคาที่ชอบก็ไม่แน่หรอกก็มีคนชอบ เราก็พอใจคนซื้อก็พอใจก็ขายกันได้แล้วเนี่ย แม่สาวอายุประมาณสัก2 ขวบได้มั้งเนี่ยเนาะ
โอ้ยกว่านะมั้ง2 ขวบกว่าเนาะพี่เนาะ
เหรอ อยู่ในท้องก้าวเจริญนะนานกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
คงเดือนก็กว่าเพิ่งทับไปจ้ะ
เหรอ ผ่านรอบแล้วนะติดเนาะ
จ้ะผ่านไปตั้งแต่วันที่2แล้วอะ
เหรอ ลองวาดดิลองเปิดสิแม่เนี่ย
เยอะเยอะบอกหลายอยู่
เหรอ สวยนะครับแม่นี้ชื่อ มีชื่อไหมครับเนี่ย
ไม่รู้ก็เรียกมันอีหนางอีหนาง
อ๋อเรียกอีนาง ชื่อแม่นางนะครับ มีขวัญอยู่ตรงหน้านะครับใต้ตา สองฝั่งแล้วก็จะมีขวัญอยู่ตรงขาหน้านะครับอยู่ตรงนู้น นี่ก็ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
แสน อ้อน อ้อนเยอะผาง
ตัวนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
จ๋า
แม่เนี้ย ชื่อแม่อะไร
อีตัวเนี้ยเหรอ
นี่
อ๋อ ก็เรียกมันอี งาม
งามนะครับโอ้ <laughs> เป็นชื่อยอดนิยมนะครับแม่งามไปไหนก็เจอผมบอกว่าผมมาก่อนนะครับแต่เขามาก่อนผมอีก
สามหนแล้วเนี่ยฉันมา
นี่ชื่อแม่งามนะครับ
ก่อนที่ฉันมาเจอที่ขาย
ส่วนสูงก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ135
สองสามหนสามหน
36ได้แน่นอน
อันนี้น่าจะกว่า
เอ๊ะมันก็เชื่องอยู่นี่เราก็วัดได้อยู่เนาะ
เครื่องอีเนี่ยวัดได้
ไม้วัดอยู่ไหน
ไปที่แปลไม้ไปดิ
ลุง รบกวนหน่อยครับลุง <laughs> มีสองแม่นะครับแม่นี้กับแม่นี้ ใหญ่นะครับ
อีแม่เนาะมันวัดไม่ได้ทีนะ
ไหน
มันหนีไปตรงนู้นเลยน่ะเดี๋ยวจะไล่มา
ที่ว่าจะเปิด ตะกอเพศผู้ตัวไหนนะ
เพชรผู้เหรอนี่นะเนี่ยยืนหันท้ายอยู่น่ะ
อ๋อเปิดไว้เท่าไหร่นะตัวเนี้ย
ฮะ
ไอ้ตะกอเพศผู้เนี่ย
จะเอาตัก55เนี่ย
เปิดไว้55เนาะ อายุเท่าไหร่ครับตัวเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย3 ขวบกว่าแล้ว
ตัวนี้นะครับส่วนสูง เดี๋ยวรอไม้วัดก่อน น่าจะมี130บอกไว้55นะครับ 55,000เป็นเพศผู้นะครับตัวนี้ ลุง ลองวัดตัวนี้ดูซิมันจะให้วัดไหม
ไม่ใช่จะของมันซะด้วย
<laughs>
อย่า ผมไม่ให้
ไม่ให้วัดซะด้วยนะครับ
แต่ก็เอ๊ะไม่ก็มันก็แค่กับแม่มันนะแม่ตัวนั้นก็ไม่เกิดมาต่ำกว่า35
นี่ก็เป็นสาวนะครับเป็นแม่สาวอยู่นะครับตัวเนี้ย แม่สาวตัวนี้ไม่รู้เขาจะเปิด หรือเปล่า โอ้แม่นี้ไล่แม่นี้มาก็แม่นี้ก็งามเหมือนกัน เนี่ยอันดี แม่นี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่ออี ไปไม่ได้เดี๋ยวจะซื้อนึกไม่ออก
เออ
ไม่
ลูก
ต้อยตัวเนี้ย
ลูกวันนี้นะ
จ้า
อ๋อ
ตัวน้องมันโน้นตัวนี้ตัวพี่ มีสามตัวในตัวเล็กตัวนะ
อ๋อ
ตัวเล็กอ่ะ
นั่นแหละ
เออ
คอกเดียวก็เผือกสามข้อสามตัวมันนะ
เออ
มันเห็นคนแปลกไปได้แม่เนี้ย
อืม
จะลงน้ำตลอดเลยนะ
หนีลงน้ำ
เออ แม่เนี้ยจะเปิดเท่าไหร่เนี่ยเดินลงไปที่หลังเนี่ยแม่สาวเนี่ย
อ๋อ
เผื่อมีคนดูเขาสนใจเขาอยากได้เขา นั่นเนี่ย บอกราคาได้ไหม
แม่เนี้ย
เป็นลูกตัวโตของแม่นู้นไม่ใช่หรือ
ใช่
นั่นแหละว่าไว้เท่าไหร่คิดว่า
ไม่รู้จะบอกเท่าไหร่เลยนะ แม่นี้นางเนี่ยเหรอ
ครับนางตัวเนี้ย
อ๋อไม่ใช่เป็นคนละตัวที่ด้วยเนี่ย
ใช่คนละตัว
คนละตัว
โน่นอีกตัวนะ อีนอนก้าวเจริญนะผสมไปเลย
ครับผม
หมออยู่มา
ลองบอกแม่นี้ครับเนี่ยแม่นี้แหละบอกราคาเลยเนี่ย สาวน้อยตัวเนี้ย ยอลูกยอ เนี่ยสาวน้อยเนี่ย
มันดียังมีน้ำหนองมันดีว่ะแต่ก็
<laughs>
ไหลสะ นี่เขาเป็นไอ้ของเขา อะไรนะ เขาวัดไอ้ขวาย
โอ้ดูหนีเราก็ดูหนีเนี่ย ซื้อไหมนะอีแม่นอนน่ะเดี๋ยวจะนะ หาไม่ได้
จับใส่เชือกได้ไหม
จับไม่ได้แล้วมันเห็นคนนะอย่างเงี้ยถ้าเจ้าอยู่ก็เจ้าของก็จับง่าย
อยากจับใส่เชือกมาเปิดราคาเลยตัวนู้นน่ะ นู่นน่ะแม่กับลูกนู่นน่ะ
ลูกมันตัวเล็กนี่แต่ตัวงั้นน่ะ
เห็นนะ
นั่นน่ะ
โอ้ มีสามชีวิตที่แม่นู้นน่ะเนาะ
ไอ้นอนมันตัวพี่มัน
เหรอ
จ้า
โอ
อีนี่ตัวน้องเนี่ยนะรุ่นเดียวที่เผือกน่ะลงน้ำไปแล้วนะตัวเหลืองเลยนะ
้
สามตัวมันนั่นแหละ
ลงเข้ามาใกล้กับตรงนี้นะพอได้ก็เดี๋ยวเบอร์ดูลงค่ะ
โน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 
เบอร์อะไรนะครับโทษทีครับเบอร์อะไรครับ
จ๋าเบอร์โทรศัพท์แกเบอร์
มาจ้า
เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรครับ
อะไร
087 087 205 5199
อีกทีหนึ่งสิ
087 205 5199
ครับ
โน่ลูกมันตัวเหลืองโน่จะไปชี้ให้ดูจะลื่นโน่นโน่ตัวโน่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 
อืม
โน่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 ท้ายป่าเลยนะ
<laughs> มองไม่เห็นนะครับกล้องมองไม่เห็น
ต้องเดินไปทางโน้น
โน่ละตูตัวทั้งหมด
แม่มันจับใส่เชือกไม่ได้มันก็เลย
มันไม่ให้จับแล้วตอนเนี้ย ถ้าครั้งแรกจับไว้ไม่เป็นไรก็ไม่รู้อ่ะ
ครับ แม่นี้นะครับ วันนี้จะเดินไปทั่วหน่อยหนึ่งครับมันเพราะว่าควายพาไป
ปล่อยไป
แม่นี้ชื่อแม่อะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
เป็นคูณ
แม่คูณนะครับ เปิดไว้กับลูกนะครับ100,000ลูกเป็นเพศผู้นะครับอยู่ในท้องมีประมาณ3 เดือน สนใจก็โทรมาต่อรองราคานะครับ มีตะกอมีสาวๆอยู่หลายตัวนะครับสำหรับแม่นี้ก็สวย แต่เขายังไม่บอกราคานะครับแม่นี้ท้อง ก้าวเจริญอยู่ แล้วก็แม่สาวแม่หนึ่งที่ลงไปเมื่อกี้เนี่ย ก็สวยอยู่เหมือนกัน
อีโน่นกับอีโน่นไว้มันเป็นควายรุ่นนี้เลยแหละแต่มันจะตัวพี่ ลูกอีนี่เนี่ยลูกอีดอกคูณเนี่ย
เหรอลูกบอกไว้เท่าไหร่ลูกสาวดอกคูณ
มันก็ทับแล้วเลยนะ มันก็ทับแล้วนะ
เหรอ
จ้ะ
ถ้าจะเปิดราคาเปิดเท่าไหร่
โอ้แสนกว่า
แสนกว่านะครับบอกไว้แสนกว่าแต่ไม่รู้ว่าแสนเท่าไหร่ครับ ก็ลองโทรมาคุยกันดูนะครับ มีรถเข้ามารถผมจะขวางไหมเนี่ย
ไม่รถฉันนี่แหละ
อ๋อเหรอ
ถุงฟางมาให้กิน
<laughs> จะพาไปชมอีกครับท่านผู้ชมครับไปชมทางนี้อีก นี่แม่คูณนะครับแม่คูณอันนี้ชื่อเขาเรียกว่าอีนาง ตัวนี้นะ
หมดแล้วเนี่ย
แม่นี้ก็ ส่วนลุง ลองมาวัดสิลุง
ไปเลยเดินได้
ไม่ได้ว่า มันผิดเจ้าของเห็น
<laughs>
ไม่ผิดหรอก
เปล่ามันเห็นจะผิดเจ้าของก็ผิดอ่ะ
เดี๋ยววัดให้ดูนะครับแม่ อันนี้ชื่อแม่งามเอาไว้ใกล้ๆตรงสูงที่สุดของขาหน้าแหละครับ ประมาณเท่าไหร่
ครับ
เล็งๆนะเราต้องก้มๆให้เล็งให้ตรงๆกับส่วนสูงของเขา
ก็ทำไมต่ำก็เข้าโยแล้วบ้าง
103 37 38
37 38นะครับ ประมาณเรา37นะครับรับประกันดูแม่นู้นสิครับ
จ้ะ
ดูแม่นู้นวัดแม่นู้นสิ นี่เนี่ย
เนี่ยแม่เนี่ย
จะลองวัดอีนี่มันเดินหนี
อ๋อ มันเดินหนีตัวนี้มันไม่มีสะพาย เนี่ยวัดแม่นู้นอ่ะ <laughs>
จ๋อ
ไม่ให้วัด <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เขากลัวไม้
นะเป็นตัวตี
เอาละครับท่านผู้ชมครับฝ่ายเจเนลชัยมงคลนะครับ สรุปว่าวันนี้ก็เราก็ได้เปิดที่ แม่คูณนะครับกับลูกเพศผู้นะครับกับลูกในท้องมีอยู่ประมาณ3 เดือนนะครับ
จอ
100,000 บาทนะครับแล้วก็มี
มาเทียบ
ตะกอเพศผู้ตัวหนึ่งนะครับ 55,000 นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ